สวัสดีครับเราก็อยู่กับช่อง banana frick นะครับ วันนี้เราอยู่กับ roblox นะครับ วันนี้เราก็จะมา search หาเกมผีโดยใช้อักษรแปลกๆนะครับ นี่เลย โอเคพร้อมแล้ว ใครอยากรู้ไปดูกันเลยครับ โอเคผมก็จะกดค้นหานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเวลา 02:29เลยครับ โดย map ที่เราจะเล่นคือ map นี้นะครับ คนเล่นนะครับ0คนไปดูกันเลยว่าข้างในหน้าตาเป็นไง โอเคนะครับ พอเข้าเกมมาก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ map โล่งๆเฮ้ยใครอะใคร มันคือใครอะทุกคน มันคือ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อันนี้น่าจะมีแบบเลือดลดไหมคือแบบถ้าเราโดนตัวมันเราจะเลือดลดไหมอยากรู้เหมือนกันไหนเราลองลงไปดูข้างล่างใหม่อีกรอบนึงไหมคือแบบอยากรู้ไงถ้าโดนเลือดโดนตัวมันแล้วมันจะเลือดลดไหมโอเคครับพอเราเดินมาแถวๆนี้มันก็จะโล่งนะครับแมปมันก็จะโล่งประมาณนี้ คือตอนนี้นะครับ เราก็เดินมันก็มีเหมือนแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะโอเคเราลองเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มันก็เอ้าไอตัวนั้นหายไปไหนอะหายไปเลยอะทุกคนโอเคนะมันก็มีแค่รอยเลือดแล้วก็บ้านนะครับหลังหนึ่งที่ทรุดโทรมมากๆโอเคนะครับ เราก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆเราก็ดูนะครับว่ามันมีสิ่งก่อสร้างอะไรอีกไหมโอเคเหมือนจะไม่มีนะทุกคนก็นั้นไปแมปต่อไปเลยดีกว่าแมปต่อไปเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ พอเข้าเกมมาก็จะเป็นแบบมีป่านะครับ แล้วก็มีหมู่บ้านเรือนนะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีคนไหมเพราะว่ามันมีไฟทุกที่เลยนะแบบสว่างโอเคในนี้ก็มีไฟฉายนะโอเคเราเข้ามาเราก็ได้ไฟฉาย แล้วมันก็เหมือนเป็นบ้านต้นไม้ปะโอเค มันก็ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า มีอะไรเข้าไปดูดิมีเป็นเหมือนแบบศพปะเขายังไม่ได้ไปเก็บศพเลยนะมันยังมีศพคนอยู่เลยฮะคอมพิวเตอร์ฮะ help ช่วยอะไรมันมีศพเว้ย2ศพโอเคมันมีทางออกอยู่ข้างหลังนั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างหน้าไหมคือแบบมันมีบ้านหลายหลังเลยอะเราดูทุกหลังดีกว่าหลังนี้ก่อนหลังนี้โอเคไปเข้าไปดูกันคือตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่โล่งมากนะพอขึ้นไปก็เป็นพื้นที่ที่โล่งแล้วก็มีมันเอ้ยตัวอะไรอะ อย่าฆ่านะ ไม่ฆ่าใช่ไหม โอเคนะครับเราก็ไปสำรวจต่อดีกว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะไม่ค่อยจะมีอะไร โอเคเราเดินลงมาดีกว่า อยากรู้มันจะฆ่าเลยไหม มันไม่ขยับอะคืออะไรคือมันไม่ฆ่าเราใช่ไหมทุกคน โอเคแล้วมันไม่ฆ่าเราก็เดินต่อเลยนะครับไปสำรวจต่อไปคือหมู่บ้านตรงกันข้าม ไม่มีอะไรนะโอเค อันนี้ก็จะมีศพทหารนะ น่ากลัวศพทหารมีคนตายอยู่ประมาณ3คนแล้วก็มีทีวีนะอันหนึ่งซึ่งมันเปิดไม่ได้โอเคเราก็ ออกกระโดดออกหน้าต่างเลย ขึ้นไป มีศพอยู่นะครับ ตัวหนึ่งโอเค คืออะไรอ่ะ นี่จะเป็นสวนสนุกนะครับเข้าได้ใช่ไหมโอเค คือตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนุกเหมือนสวนสนุก โอเค มันก็ไม่มีอะไรนะ ก็เดินต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตึก โอเคถ้าเป็นมันเป็นบ้านนะครับตอนแรกเราอยู่ดูข้างนอกแล้วมันคล้ายๆตึก ยังไงก็ไม่รู้โอเค เป็นบ้านมันเป็นบ้านมันเป็นบ้านทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็น นี่ก็มันเหมือนหมู่บ้านนะถ้าโดยรวมนะทุกคน โอเคอันนี้มันเป็นเหมือนบ้านมีต้นไม้ชนต้นไม้ตาย เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ดอก นี่เป็นหลังใหญ่ปะเนี่ยเอ้า เน็ตครับไม่มี น่ากลัวจัดนี่ตี 2โอเคนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับโอเควันนี้ไปก่อน
ความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าหากอยากแน่นอน ก็ควรนอนพักผ่อนให้ครบ 7-8 ชั่วโมง เพื่อสุขภาพที่ดีครับ